ช่วงแลกหมัด เป๊กเปรมณัชและเป๊กกี้ศรีธัญญา พี่เป๊กกี้บอกว่าคุณเป๊กเปรมอะไร้น้ำยาโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยรุนแรง
แรงโอ้ยแรงโอ้ยแรง
คู่บ้านเขาเนี่ยก็เป็นคู่ที่อยากมีเบบีมาก
เออ
อ่า
ไอ้ทางกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่เขาจะมีเมื่อไหร่เขาจะมีเวลาเขาไปเที่ยวกันเนี่ยเราก็คอยคอยถามว่าวันนี้เป็นไงคุณเอากันหรือยัง
อ่า
เออ
สนิทกัน
เอาอกเอาใจ
เอาเ
เอา
กันหรือ
อาใจใส่
เอาใจกัน
ยัง
เอาใจ
เออเออ
เพราะว่าลุ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าเออ
ใส่
เออ
เขาจะมีลูกหรือยังก็ยังก็เขาก็บอกว่าเขาทำอยู่นะคะนอนดึกไหมแล้วก็
เออ เออ
เออ
เวลาเอา
บำรุงหรือยัง
เป็นห่วง
ใช่บำรุงหรือยังเอาเราก็ลองธรรมชาติกันก่อนลองทำแล้วคุณนิวลองยกขาขึ้นพิงผนังหรือยังคะบางทีเราอาจน้องอาจจะแบบว่าวิ่งไม่เก่งอาจจะไม่ไหลหรือเปล่าลองแบบ
ยกยกขา
อ่ะอันนี้
อ่าจับคุณนิวแบบ
ขึ้นวิ่ง
อันนี้ขอโทษทีเพราะในเรื่องของน้องของผมเนี่ยนะฮะ
อ่ะ
คือหัวโต หางยาวเขาเรียกว่าสมบูรณ์
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบ เจนเทลแมนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คำว่าน้องน้องของคุณเนี่ยมันอธิบายความหมายนี่ก่อน
อันนั้นเรียก
น้อง
หัวโตหางยาวเนี่ยมันเริ่มมันมันมันตีความได้
อาส อาซูชิอาซูชิ
คุณคะ ไม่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 
อ่ะอ่ะอสุจิอสุจิ
คุณหมอบอกมาว่าอาซูชิน้องอาซูชิ
ถ้า ถ้าคุณอธิบายอย่างนี้ไม่ใช่อสุจิค่ะหมกฮวกค่ะ ตัวลูกฮวกค่ะ
ออสเรียกออสดีกว่า
อ่ะออส
ก็คือไม่ได้สักทีอ่ะ
ก็สรุปก็คือยังไม่ได้สุดท้ายเขาก็พึ่งคุณหมอด้วยให้คุณหมอช่วยวิธีแนะนำแล้วก็พึ่งแฟนคุณพี่เจมส์เรืองศักดิ์อะค่ะคุณคุณคุณก้อย
อ่า อ่าอ่า
คุณก้อยเขาก็แนะนำว่าเราต้องทำมดลูกให้สะอาดก่อนเป็นแบบสวิตเซอร์แลนด์เด็กก็จะได้ติดได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ทำ เออทำมดลูกให้สะอาดด้วย
ใช่ต้องทำมดลูกให้สะอาด
คือยังไงจ้างบริษัทมาทำความ
Big Cleaning
ฮะ
ไม่ก็เริ่มจากการรับประทานก่อนอะไรอย่างเงี้ยให้มดลูกสะอาดแล้วแบบเป็นสวิตเซอร์แลนด์แล้วจะได้ติดง่ายๆ
อ๋ อ อ่า
สุดท้ายก็ติดจริงๆเรียบร้อยกระบวนการนี้ก็คือไม่ใช่จากฝีมือเขา
อ่า
ไม่ต้องพูดหรอกเพราะจะให้หมอมาช่วยอ่ะทุกวันนี้ยังโทรปรึกษาเขานิวเลยหมอดีไหมอ่ะ จะให้ปรึกษาต่อไหมถ้ามาเป็นแลกหมัดปะโถเอ้ย
เออ อ๋อไม่ปรึกษาด้วยเหมือนกันเหรอเราอ่ะ
ไม่แต่ว่าไม่ได้ปรึกษาเรื่องลูกเรื่องทำหน้า เอาจริงขอสรุปนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ก็เป็นกัลยาณมิตรแหละ
ยังยังจะคบอยู่ใช่ไหม
อุ้ยถ้าเราไม่คบกันเองก็ไม่มีใครคบพวกเราแล้วค่ะ
เราก็จะคบกันแค่นี้แหละครับ
เราก็ต้องคบกันเองเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
อ่ะ ก็เรียกว่าสนิทสนมกันมากนะฮะคือการเป็นเพื่อนที่ดีมันก็ต้องอย่างนี้แหละมัน
ค่ะ
ใช่
ก็แบบรู้ใจกันแล้วมันบางเรื่องมันทำแทนกันได้จริงๆนะ
อ่าแต่สุดท้ายตอนนี้ให้ผมแลกไลน์คุณถาได้หรือยังคุณจะสามารถเปลี่ยนชื่อได้ยังผม
ค่ะ
เปลี่ยนได้ไหมเอาเอางี้
ขอทวงสิทธิ์สุดท้ายวันนี้ออกสื่อตรงนี้
ต่อไปคุณไลน์คุณถาเนี่ยสามารถมีไลน์ของตัวเองได้ไหม
แค่นั้นผมขอให้เขามีตัวตนของเขา
ที่เป็นชื่อถาแล้วมีรูปผมทำให้เลยได้นะตอนนี้
แค่นั้นเองผมขอแค่นั้นเอง
ไม่ไม่ถ้าคุณพูดอย่างเงี้ยเป๊กก็ใจอ่อนแหละถ้าคุณพูดอย่าง
เออ
นะสบายใจแล้วสบายใจแล้ว
งี้เป๊กก็พูดคำนึงเลยเป๊กก็พูดคำนึงเลยว่า เอาสิ ลองดู
เกลือวันเดอร์